ผมว่าได้เวลาอันสมควรแล้วเพื่อนๆ เอาใจช่วยผมด้วย วันนี้น้อง TingYuan ผม E6 ต้อง E6 ใช้คำว่าต้องเลยนะ ตอนนี้ E1 อยู่นะครับ ไปครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> คิดถึงมีมเลย มีมเห็นแบบแรกเป็นแบบ 3D แล้วพอแบบ <laughs> กระพริบตาเสร็จปุ๊บ กลายเป็นใบธรรมดา โอ้โห ไอ้ LC ต้านเหิงอีกแล้ว รอบที่แล้วที่ผมเปิดก็เหมือนแบบเปิดด้วยอันนี้นะ ปวดหัวเลย LC นี่ไปอยู่ตู้ LC ไป โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โห หัวจะปวด ไปครับ ฮึบ ตัวนะ TingYuan นะ TingYuan ชูชางก็ได้ โอเค ได้อยู่ครับ ชูชาง ว่า โห ขอ TingYuan สักตัวได้ไหมอะ คลิปนี้ผมมาเปิดหา TingYuan นะเนี่ย นี่กี่ทีแล้วอะ ครั้งที่4ป่ะ 40 โอเคครับ อันนี้ผมเพิ่งชมว่าดี แต่ผม <laughs> ยังไม่น่าได้ใช้ โหทองมาเร็วหน่อยก็ไม่มีใครว่าหรอกนะ ไม่มา ใช่แต่ว่าชูชางมันทับโลกับคาร่าด้วยนะ เป็น เหมือน damage กายภาพเหมือนกันนะครับ เอาจริงคาร่าผมก็ปั้นเยอะเหมือนกันอะ มาเซเว่น ไป ยังไม่มาอีกพระเจ้า <laughs> TingYuan ผมจะ E6 ไหมเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยว <laughs> จริงๆ โอ้โห ใครเปิดหาน้องไก่นะ เปิดเลยวันเนี้ย โอ้โห มารัวๆ เรียบร้อยครับ ไป ปวดหัวเลยแล้วเนี่ย เฮ้ย หรือมันเกินแล้ว75แล้วเหรอ อันนี้ก่อนหรือหลังผมไม่รู้อะ เฮ้ยอย่าหลุดเลยอย่าหลุดเลยอย่า ในพลได้โปรด ในพลได้โปรด อันนี้ออกก่อนใช่ไหม ออกก่อนนะ อย่านะ <laughs> อย่าแหกเดี๋ยว อยู่ช้าง น้องไก่ผมโอ้โหจะตันแล้วเนี่ย ฮึบ คัมภีร์มาขอคัมภีร์เวทไม่เอาฮิเมโกะ <laughs> บอกก่อน ไม่เอาฮิเมโกะนะ โอเค โอเค อย่างน้อยไม่แหก โอ้ my god โอ้โหลุ้นแทบตาย เดี๋ยวครับจิ้งจอกไปไหนอะวันเนี้ยจิ้งจอกไปไหนบอกแล้วนะวันเนี้ยผมมาหาจิ้งจอกเพื่อนๆ <laughs> มาหาจิ้งจอก รอดู JingYuan E6 เลย ในพล E1 ครับ เมื่อกี้คือ E1 นะตัวเมื่อกี้ <laughs> มีนา น่าจะ E แบบ 10-20 เลยครับเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่ามีนาเยอะจัด ฮึบ ขอร้องผมอยากเห็นท่านอนสวยๆครับ ไลโคนช่วยมาอยู่ตู้ไลโคนที เอาจริงวันนี้ตอนแรกผมว่า E6 มันไม่น่ายากขนาดนั้นหรือเปล่าอะ แต่คือดูทรงตอนเนี้ย <laughs> ผมว่าโคตรยากเลย นี่เกินการันตีแล้วยังไม่มาเพิ่มเลย ไปไหนเนี่ย TingYuan ทิ้งหยุนทิ้งหยุนทิ้งหยุน ทิ้งหยุนไปไหนอะไอ้พึ่งนะ ทิ้งหยุนคือมันหมดตู้แล้วหรือเปล่ามันออกไปหมดแล้วใช่ไหมใครเอา TingYuan ไปเอ้ย ซัมโปะตัวใหม่โอเค ได้อยู่ครับแต่คือ TingYuan ผมอะ <laughs> ทิ้งหยุน เรียบร้อยครับ ตอนนี้โลที่40ครับโลที่40เอาจริงทองช่วยออกเร็วๆสักโลก็ได้นะ <laughs> ไม่มีใครว่า โอเค มาแล้ว มาแล้วครับตัวแรก โอ้โหหลังจากเปิดไปเป็น100โล พี่หมีใจไม่ปั้มเลยอะ ไปครับ อันนี้ครั้งที่5นะครับครั้งที่5รู้สึกเหนื่อยจังเลย4ดาว <laughs> 4ดาวออกมาทีละตัว4ดาวคือแบบ สุ่ม1ที โอ้โห พระเจ้า <laughs> ผมขอเอามีนา2ตัวแรกทิ้งหยุ่นตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ย อันนี้ครั้งที่6แล้วนะ ครั้งที่6แล้วนะ <laughs> เปิดทิ้งหยุ่นมันต้องขนาดนี้ไหมเนี่ยโอเคมาแล้วครับตัวที่2มาแล้วตัวที่2ตอนนี้ เท่าไหร่ E เท่ากับ E 3ครับขาดอีก3ตัว ขาดทิ้งอยู่อีก3ตัวนะครับตอนนี้ แถมอีกตัวมาแถมอีกตัว น่าจะหมดละ เอ้ย2ตัว สุดยอด โอเคตอนนี้ผมขาดแค่2ตัวเพื่อนๆขาดอีกแค่2ตัวครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยโล70แล้วนะ มาไป โลที่70ยังไม่ออกเหรอ ทองยังไม่ออก โอ้โหหยุดไม่ได้ครับเปิดมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ทิ้งหยุดผมต้องตันอะวันเนี้ย ได้โปรด ได้โปรด มัน <laughs> ได้โปรด ไลโคนที่โคตรกากเลยเอาจริงไลโคนแจกฟรี เอาจริงมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอกแต่คือแบบผมไม่ใช้ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ โอ้ my god reset เรียบร้อย <laughs> ขอร้อง ขอร้องนายพลอย่าหลุด <laughs> นายพลอย่าหลุด50 50ไม่เอาฮิเมโกะนะขอเป็นคัมภีร์เวทครับแล้วก็ไม่เอาฮิเมโกะเหมือนเดิมขอเหมือนเดิมขอเหมือนเดิม สั่งเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมไปสั่งข้าว โอเคชูชาง คัมภีร์เวท โอเคไม่หลุด โอเคครับ ถ้าฮิเมโกะผมร้องอ่ะจริงๆ <laughs> ผมร้องแน่นอนอ่ะเมื่อกี้ยังขาดจิ้งจอกอีก2ตัวนะครับ ไป โอ้โหแต่คือแบบ สีทองช่วยออกก่อนการันตีเยอะๆหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> ช่วยออกก่อนเยอะๆที จิงจอกจิงจอก น้องม้าเซเว่นแต่อันนี้ได้ใช้ครับอันนี้ดีโคตรดี โอ้อยากเห็น ticket 3D ก่อนการันตีทีได้โปรดวันนี้ <laughs> สักใบ มา TingYuan TingYuan น้องไก่ผมก็น่าจะเกือบตันแล้วนะ โอเคมาแล้วตัวที่5ครับ ขอตัวเดียวอีกตัวเดียว ทองไม่ออก คืนนี้จะ59แล้วโอ้โหไวมากครับ ผมยัง53อยู่เลย53 54ตัวเดียวจริงๆออกตัวเดียว อันนั้นไม่นับครับไม่นับเอาอันใหม่LC Herta ขอร้อง ไม่ 3D ทิ้งหยุน ทิ้งหยุน โอเค เรียบร้อยครับจบ โอ้ my god เรียบร้อยที่อยู่ตัวสุดท้ายครับไปเดี๋ยวเราไปเช็คก่อน ว่าถูกหรือเปล่า เอาน้องไก่ก่อนแล้วกันน้องไก่6ไหม เดี๋ยวขาดไก่1ตัว <laughs> ดูหน้าดูหน้า โอเคครับต้องเปิดเพิ่มไก่ขาดไปตัวหนึ่ง TingYuan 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 ครบแล้วโอเค โอ้โหกว่าจะครบ เปิดไปเกือบ4การันตีนะครับ ไปหาฟีนิกซ์ตัวสุดท้ายครับ ฟีนิกซ์ตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในตู้ ไปครับ ฟีนิกซ์มาฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ เอาจริง TingYuan <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยเก็บไปตัวแรกเลย7 มีนาเอ้ย ก่อนหน้านี้นี่คือหายไปไหนมา โอเคครับ เอาจริงสถิติเยอะสุดของผมก็ยังเป็น7 มีนานะ ทิ้งหยุนหยุด หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว ถึงจะอวยแต่หยุดได้แล้วตอนนี้ น้องไก่ตอนนี้หาน้องไก่ ขอร้องน้องไก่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 มาที่น้องไก่ ไลโคนอันนี้อีกแล้ว เฮ้ย ลงทะเบียนเข้าทีมรถไฟคืออะไร เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าเป็นเวลหรือฮิเมโกะนะ ไม่ใช่ใช่ไหม โอเคน้องไก่น้องไก่มา น้องไก่มา อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่านะ อย่าฮิเมโกะนะขอร้อง ตัวไม่ limit ครบเหรอ เดี๋ยวผมขาดเยอะมากเลยนะไอดีผมอะ อันนี้คือตัวใหม่เหรอครับ ไม่ โอ้ no ทำไมเป็นตัวนี้ ลูกนายพลมาแทนเฉย โอ้โหนายพล คือถ้าเมื่อกี้ออกนะผมว่าผมจะเปิด LC E4 แล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปกลับไปนั่งคิดนอนคิดก่อนครับ เอาจริงผมก็คิดเหมือนกันนะคือถ้าเปิดมาขนาดนี้แล้ว E มันไม่ถึง4เนี่ยมันจะเปิดไปทำไมใช่ปะจัดมา งั้นลุยครับเอา E4 แล้วกันวันนี้เป้าหมาย เปลี่ยนละ <laughs> ลุย ไปตอนนี้4ดาวไม่ต้องการแล้ว <laughs> 7 มีนาขอร้องทองมาก่อนเถอะ please ได้ปะไม่ได้ใช่ปะ เมื่อกี้ผมหันไปอ่านแชทพอดี มาปะ ไม่ใช่ อันนี้รอบไหนรอบ4ป่ะรอบ4ใช่ปะ ใช่ โอเคชิงแช่ครับหลุดเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะ หลุดมาที โอ้ my god 6ครับ ออกได้แล้ว มา โอเค70รอบนี้70โอ้โหได้แบบช่วยออกครั้งที่10ได้ไหมอ่ะอันนี้มันคือการันตีอยู่แล้วไง ลุ้นให้มันมี2ตัวแล้วกัน เห็นแล้วปวดใจทิ้งหยุน โอเคอันนี้การันตีครับแต่มันเหลืออีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ ผมรู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลังนะแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย ไม่ใช่น้องไก่ จัดไปมาเร็วหน่อยได้โปรดให้เพชรผมเหลือหน่อย โอ้โหดู มันไม่ออกก่อนเลยอ่ะมันประมาณ70โลตลอดเลยนะจริงๆ โล40ไม่มา โล50ครับ โอ้โหเดี๋ยว60 3D อยู่ไหน ได้โปรดออกที ไม่มาเกลือมากเลยว่ะ สุดท้ายเพื่อนๆจบแล้วคลิปเนี้ยอันนี้คือจบแล้วเพราะว่ามันออกแล้ว <laughs> เริ่มบูดว่า อย่านะอย่าฮิเมโกะอย่าฮิเมโกะขอร้องอย่าฮิเมโกะพอ คัมภีร์เวทเอาคัมภีร์มาให้ผมหน่อยเอาคัมภีร์แบบเนี้ยเอาแบบนี้เลยขอรูปแบบนี้ เฮ้ย โอเค จบ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。